นี่ มื้อนี้เราจะไปเก็บบักพริกกันกับยายนะคะ นี่ ไปเก็บบักพริกสุกกับยาย ยาย <laughs> แดดกะแดด ชวนกันไปเก็บบักพริก ยายเพิ่นมัดคันฮ่มนะคะ นี่เพิ่นจะไปเก็บบักพริก เดี๋ยวค่ะ ชีวิตในสวนของป้าวันหยุดนะคะ เดี๋ยวป้าจะให้เบิ่งต้นบักนาว นี่ ป้าจะให้เบิ่งนะคะ เพราะว่าป้าบอกลุงว่า อยากขายบักนาวหน้าแล้งบ่ มันจะมีราคา ถ้าอยากขายนี่ป้าเอา นี่ ที่ป้าเอา นี่ ขี้งัวขี้ควายเฮานี่แหละค่ะ กองใส่เหง้ามันไว้ แล้วก็เอาเฟืองมากลบ แล้วบอกลุงว่าให้ปล่อยน้ำใส่ นี่ค่ะ สังเกต นี่ ผ่านไป 2 อาทิตย์ นี่ เริ่มแล้วนะคะ นี่ แล้วลุงเพิ่นปล่อยน้ำใส่เขียว นี่ค่ะ ลุงเพิ่นปล่อยน้ำใส่ เห็นบ่คะ ในของมัน นี่ สังเกตนะคะ ต้นมันจะเขียว ปกติหน้าแล้งนี่ ถ้าลุงเพิ่นบ่ได้หดน้ำนี่ มันจะเหี่ยวแล้วออกใบเหลืองๆ นี่ค่ะ มันถอดใบออกเขียว นี่ค่ะ กำลังเริ่มนะคะ นี่เดี๋ยวป้าให้เบิ่งดอก ป้าว่าจะตอน ป้ายังมาในตอน นี่ เริ่มออกดอกแล้วนะคะ นี่ บ่มียาฉีด บ่ได้มียาเร่งดอกเร่งหน่วยอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ นี่ ดูดอกค่ะ นี่ บ่ได้เร่งดอกเร่งหน่วยอีหยังทั้งสิ้นเลยค่ะ เพียงแต่ป้าเอาขี้งัวขี้ควาย นี่ค่ะ ป้าเอาแค่ขี้งัวขี้ควายเนาะค่ะเนาะ ใส่ แล้วก็ฟางกับกลบเหง้ามัน แล้วก็ให้ป้าลุงเพิ่นหดน้ำให้เปียกๆ นะคะ หน้าแล้งนี่อย่าให้เขาแห้งได้ แล้วบักนาวเพิ่นจะออกดอกนะคะ นี่หน่วยเขา นี่ค่ะ นี่ ผ่านไป 2 อาทิตย์นะคะ นี่ที่ป้าบอกให้ลุงเฮ็ดนี่ นี่ ให้ลุงสูบน้ำใส่ตอนกลางคืน ป้าก็เอา ป้าก็มาเฮ็ดเอา แต่ว่าช่วงหลังๆ 2 อาทิตย์มานี่ป้าบ่ พอเฮ็ดแล้วป้าเมื่อย ป้าก็บ่ได้เฮ็ดต่อ นี่ค่ะ ดูช่อเขา นี่ เห็นบ่คะ เพิ่งเริ่มออกนะคะ นี่ เดี๋ยวอีกสักพักนึงจะออกขาวเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวป้าจะให้เบิ่ง นี่ บ่ได้ฉีดยาบำรุงหรือว่ายาอะไรเลยนะคะ นี่ เพราะว่าป้าบ่ได้ซื้อยาหยังให้ลุงนี่ ก็แค่ เนี่ย โคนเขา ตัดหญ้าออก เครื่องตัดหญ้าตัดหญ้าออกให้แปน แล้วก็เอา ป้าก็เอา นี่ ขี้งัวมากองไว้จั่งซี้นะคะ ข้างละคู่น้อย คู่น้อยนะคะ กระป๋องน้อยๆ เฮาก็ไอประมาณแบบเหมือนถังตักน้ำเฮาน้อยๆ นึงนะคะ เอามาใส่ไว้ ป้าก็เอาฟางกับเฮ็ดกลบ เห็นบ่คะนี่ พอป้าเฮ็ดได้แล้วป้าเมื่อยป้าก็หยุดเฮ็ด <laughs> แต่ว่าลุงบอกลุงว่าปล่อยน้ำให้มันชุ่ม เดี๋ยวหน้าแล้งมันจะออกนี่ละค่ะ กำลังเริ่มเลยนี่ เห็นบ่คะนี่ นี่ งามๆ เลยค่ะ บักนาว นี่ กิ่งมันกำลัง พอป้าตอนแล้วป้าตัดไปปลูกไว้ ป้าบ่ได้ชำนะคะ เหมือนที่ป้าบอกว่ามื้อที่อันลอยกระทงอ่ะ คือป้าตอนไว้โดนหลายมันออกฮากโดน ป้าก็เลยว่าบ่เสียเวลากับการที่ไปชำลงถุง ป้าก็ตัดต้นมันแล้วก็เอาปลูกลงหลุมเลยค่ะ ติดทุกต้นนะคะ ติด 100% เลยค่ะ เดี๋ยวมื้อใหม่ป้าจะไปถ่ายให้เบิ่งเนาะ คลิปนี้ป้าให้เบิ่งบักนาวส่ำนี้ก่อนนะคะเนาะ นี่ นี่ดอกเขาค่ะ ดู นี่ ได้ผลอยู่เด้อค่ะเด้อ โอเค